ถาดต่อไปครับ ปู่หมุนคนนี้เหมือนกับตอนปี30กว่าปู่หมุนยังไม่มานะพี่แจ๊คนะ เขาก็เลยไม่มี จริงๆถ้าปู่หมุนมาตอนนั้นเขาต้องมี แต่เหมือนปู่หมุนยังไม่มาเขาก็เลยไม่มี มีอีกถุงไหมแอดมิน
นี่
ไหนหยิบมาสิ มีนี่อีกเหรอ มีอีกกล่องอีกเหรอมีอะไรอีก
เยอะแยะไปหมด
นี่ก็ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
ไอ้นู่นอะไรอ่ะ
ใช่พี่
โอ้โห อ้าวพ่อทองอยู่ไว้ใหม่หนองพระองค์ อ้าวพ่อพรมขนอนเหนือ นี่ยังไหนเนี่ย โอ้จะเอาไปไหนกันไหวกันวาดกันวาดกันไหว
นี่นะคะ ที่ตั้งไว้นี่แหละ
จะเยอะกันเกินไปไหม นี่ก็เอา นี่ก็ เอาละผมก็สนุกแล้วเพื่อนๆเอ้ย พร้อมกันหรือยัง พ่อทองอยู่ไม่ต้องรอชม
เนี่ยเป็น
พ่อทองอยู่ไม่ต้องรอชมครับเอาไปเลย
บังครับ
พ่อทองอยู่1,000 เดียว1,000 เดียวหลวงพ่อทองอยู่ แม่ อ่ะไป พ่อบุญดอนสเหล่านี่เนี่ยใช่ไหม ไหนครับ พี่วรรณรามันขอ800นี่ ผมจะบอกอะไรยากเลยเดี๋ยวใส่ไข่ปลาก่อน นี่ โอ้โหแอดมินผมสะกิดว่าพี่ขอ นะครับ นี่โอ้โหปิดกันเตรียมปิดกันลืมคนที่ปิด 1,000 คือช่างแจ้เลี่ยมพระสมุทรสาครเอาไป มาเถอะมา
หนุมานเขี้ยวแกะเมื่อวาน
อ่ะให้เข้าไป
อืม
เดี๋ยวนี้มันมากนะจะบอกให้เนี่ยอ่ะ ให้พี่อ่ะเอาไป เนี่ยเป็นเขี้ยวหมูนะจ๊ะเขี้ยวหมูตัน
เคี้ยวหรือเข่า
เขี้ยวนี่เขี้ยวหมูตันเลย จะบอกเป็นเขากวางคุดเหรอไม่ใช่หรอกนี่เขี้ยวหมูตัน
ไม่ครับหรือเข่า มันมีรอยมันเป็นอะไรเนี่ย
เห็นป่ะเนี่ยข้างบนนี่มันโคนเขี้ยวเนี่ย อ่ะ 3,000 บาท แกะมีชีวิตมากเนี่ย
แกะแบบ คนแก่เข้าใจแก่แล้ว
ใช่ อ้าว โอ้ยเนื้อเงิน อ้าวเนื้อเงิน โอ้ยหลวงพ่อเกษมเนื้อเงินนะ 1,800 พอ รูปหล่อเนื้อเงินหลวงพ่อเกษม 1,800 บาท นี่ครับปี 35ด้วยเนื้อเงินด้วย 1,800 บาทพ่อเกษมเอา นี่ 1,800 บาทเอา ให้เข้าไปมาดูรายการผมอ่ะพี่ๆไม่ต้องกลัวเลย ผมให้ทุกอย่าง นะ สบายแน่นอนครับไม่ต้องกลัว หลวงพ่อทองอยู่ก็น่าจะขายได้ประมาณสัก 2,000 ขายได้แน่ๆครับขอบคุณครับอ้าวพ่อเกษมเนื้อเงินนะ 1,800 บาทเนื้อเงินครับ โอ้ปี 35นี่รวยไม่หยุดปูหลิวนี่องค์หนึ่งเป็นแสน อ้าว 1,800 บาทพ่อเกษมเนื้อเงิน พ่ออุตมะเนื้อเงิน เอาหลวงพ่ออุตมะเนื้อเงินใบโพ พี่สันทัศน์ 1,500 แหมอ้าวให้ไปไม่เป็นไรพ่ออุตมะเอา 2,000 พ่ออุตมะเอา 2,000 ครับ หลวงพ่ออุตมะเอา 2,000 บาท 2,000 บาทหลวงพ่ออุตมะเนื้อเงินหลวงพ่ออุตมะนี่เนื้อเงินทำน้อยมากนะ จริง ใช่ครับหลวงพ่ออุตมะใช้ดีมากจริงที่สุดแล้ว โอ้โหกันผีนี่ที่หนึ่งอ่ะ
ยอดของโคตรมา
หลวงพ่ออุตมะนี่เรื่องกันผีนี่ที่หนึ่งอ่ะ ที่ไหนว่าผีดุดุโรงแรมไหนว่าผีดุดุเนี่ยใช้หลวงพ่ออุตมะ แล้วมีคนมาทำเหมืองแร่ไง ไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อบอกชี้ให้ขุดตรงเนี้ยไม่ต้องไปเสียเวลาเสี่ยงเจอแร่แน่นอนขุดเจอ นะครับเหรียญของท่านนี่นะควายขวิดยังไม่เข้าเลย เนื้อเงินไม่ค่อยเจอหลวงพ่ออุตมะครับ อันนี้หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ เหนียวนักเหนียวหนาหลวงพ่อพรหมนี่เขาบอกว่ามึงยิงกูฟันนี่ นี่พอพรมวัดขนอนเหนือเหรียญนี้เป็นเครื่องรางด้วยพกสูงได้พกต่ำได้ พอพรมวัดขนอนเหนือ มา พอพรมวัดขนอนเหนือเนี่ยแกมาเสกพระให้หลวงพ่อจุนวัดเขาสะพายแล้งปี31นี่นะ เขาศิษย์สายเดียวกัน อ่ะ ผ่านไป หลวงพ่ออุตตมะแอดมินเก็บ เป็นคนไม่รู้ว่าหลวงพ่ออุตตมะนี่สุดยอด นี่ เพี้ยนเพี้ยนรู้ไหม ว่านี่คือ หลวงปู่ดุล มีปิดตาเล็กๆนี่ปู่ดุลเลยเนี่ยครับปู่ดุลเลยเอามาแล้ว
ผู้ดุลบุรพาราม
ใช่มีสังกระจายอยู่อ๋อด้านล่างเป็นสังกระจายด้านบนเป็นปิดตา โอ้โหเนี่ยนะเลี่ยมนะเล็กๆน่ารักนะ จิ๋วๆเนี่ยเล่นด้วยนะแพงด้วยนะเอางี้ ปิดตาหลวงปู่ดุลน่ะเอาองค์ละ ปิดตานะปิดตาเอาองค์ละ900มีให้5องค์สังฆจายเอาองค์ละ1,000มีให้5องค์ เนี่ยปิดตาปู่ดุลเอาองค์ละ900สังฆจายเอาองค์ละ1,000ปิดไปมีอย่างละ5องค์ เนี่ยครับ ปิดตาแบบนี้เป็นปิดตาเรียกลาบเนี่ยองค์ละ900ครับปิดตา5ให้พี่พัชชาเขา1นะครับ พี่ธนาชัย4พี่วิชัยตายแล้ว พี่วิชัยไม่ทันพี่วิชัยต้องไปแบ่งพี่ธนาชัยพี่อดุลไม่เท่า ตอนนี้เหลือสังกระจายอย่างเดียว เดี๋ยวใส่ไข่ปูก่อน ผมแบ่งปันไม่ต้องกลัวครับพระเนี่ยให้เอาไปใช้กัน นะหลักร้อยก็ใช้หลวงปู่ดุลได้ สังกระจาย ครับสั่งใส่ไข่ปลาไปแล้วสังกระจายเนี่ยอ้าว ปิดตา1สังกระจาย1นะครับอ้าวนี่ สังกระจายองค์ละ1,000มีให้5องค์ เป็นพี่ต่อพี่ชัย1พี่สันทัศน์1เหลืออีก3องค์เท่านั้นนะสังกระจายหลวงปู่ดุลเนี่ย สังกระจายปู่ดุลเหลืออีก3องค์ พี่อดุลต้องไปขอแบ่งพี่เขาเลย อ่ะ สังกระจายดิหายากสังกระจายดิใช้แล้วดี ใช่ครับหลวงปู่ดุลเนี่ย
วัดบุรพาราม
วัดบูรพาราม
วัดบุรพาราม
แง้มประตูไว้ไหนนี่ อ่ะนะครับผ่านไป ง่ายๆเท่าไหร่เท่านั้นไม่มีอะไรเยอะ พ่อพรหมขนอนเหนือนี่น่าใช้นะสายเหนียวแห่งเมืองอยุธยา